มา มาต่อกันเลยดีกว่า
ใคร เจ้าคือ ใคร
What took you so long?
ทำไมนานจงเบย
Oh, you know, just hanging out,
<laughs> เที่ยวนิดหน่อย
<clears throat> taking in the sights.
แต่ตอนนี้ก็มาแล้วไง
Been a while since I was on Coruscant.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตั้งแต่โคโรเซียน
Hmm.
เรียบร้อย
Thanks, Bode.
ขอบคุณมากบุ๊ท
Part of the job, Kestis.
ส่วนหนึ่งของงานเด้อ ตัดได้จริงบ่นี้ ตัดแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ ตัดเด้อ เฮ้ย ชุคือ ชุคือ ขอมาพักผ่อนก่อน มี skill เพิ่มเติมไหมอืม ไม่มีเลย skill เอาไว้ก็ศูนย์ พักแล้วกัน ถือว่าได้ไปพักสักหน่อย เฮ้ย มานี่ได้ไงตกใจ
All right, let's move.
โอเค ไป ต่อ
Copy that.
ปีน
วู้ฮู้
Slow up. Looks like that factory stopped the yacht.
ดูเหมือน ยอชนั่นจะไปชนโรงงานนะแฮะ
Got a win.
No gunships.
จอดสนิท ไม่มีทหารติด อาวุธด้วยแฮะ
They must be making mischief.
คนของเราน่า จะจัดการได้อยู่หมัด
Let's not keep them waiting.
ก็ไม่อยาก keep waiting แต่ how วะนะ นี่เหรอ โอ้ บีดี จัดการ
How are we gonna get you across?
ยังไงนะอ๋อ นูน ยิง จิ๊บปิ้ว สวย แป๊บแป๊บ แล้ว แล้วยิงอะไร ไม่มีอะไรให้ยิงแล้วนะ อ๋อ นี่ไง เออ ไถไว้ ไม่เสียวตูดบ้างเหรอ
Right?
โอ้ย เอาสไลเดอร์ โอ้ โอเค ถือว่าเพลินๆ อืม ไปไงนะ ขึ้นไปบนนั้นได้ไงนะ ไปยังไงนะ ไปไงวะ อ๋อ ทางนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ ไปนะ เอาแสดงว่าก็คงต้องมาตรงนี้ก่อน ปึ๊บ เอ้า ก็ขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้เลยคิดอะไรมากวะ บ้าไงนี่มีอะไรเอ่ย ก็ก็ก็เปิดประตูเปิดออกดูขยะเต็มไปหมดเลย เนี่ยมีมี material อ่ะ มันต้องปรับแต่งอะไรได้ดิวะ ทำไมผมทำไม่ได้วะ ไอ้ไล่นี่
On it, Kestis.
เฮ้ย เขาจะยิงให้เราเหรอ โอ้โห สุดยอด เก่งที่สุด ดูใครต้องการ jetpack กัน ผมนี่แหละ ผมเริ่มต้องการแล้ว มึงไม่ต้องเดินเลยเนี่ย รู้สึกฟิสิกส์มันแปลกๆไหม <laughs> หรือผมคิดไปเอง
Bucketheads below. No going around them.
โอเค
Can we go through them?
จะลุยเลยไหม
All ready when you are, Kestis.
เอาเลยแคททิส แล้วแต่เราเลย มาดิ โอ้โห ไม่แนบ
Hey, fellas. I'm with you, Cal.
สวย เอา
Nicely done.
นี่ไงผลักไป
Back at you.
ไปไหนแล้วไม่รู้
We can call the lift with that
ล่วงไปแล้ว แฮกได้ไหมโอเค
Troopers coming.
เฮ้ยเพื่อนเราเท่อะ
Let's get the drop.
Sure thing. On your signal.
มีปืนโอ้โหเอ้ยไม่ไหนอ่ะอืม เรียบร้อย
Yeah, let's find the crew.
โอเคไปหาพักเพียกได้ เลย
This place is a ghost town.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหาโทษโทษ โทษโทษโทษ
Coruscant's changed a lot over the last few years.
ขอมาด้วยกัน
These days, female starbucks can
อ้าวไม่มีอะไร กลับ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 โทษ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 ซุปเหรอเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยมันระเบิดด้วยเลยอืมโอ้โหคอมโบสวยงามเออ
We make a good team.
เมื่อกี้เห็นอะไรเหมือนกันไหม
อ้าวนี่เรามาถูกทางเหรอเนี่ยโอ้โหมันน่าอิจฉาเหลือเกินเว้ยเนี่ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตลอดเวลาเนี่ยลองกรมากๆลองกรที่เป็นผลไม้อะเหรอนั้นลองกองเอ๊โอ้ชิตโฮลี
Before they see you.
สวยแล้วโอ้โหโอ้โหโกงโคตรๆอันนี้โอ้โหแม่นมากด้วยเอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้วะ
Good work, Cal. Any more?
อยากได้เจ็ตแพ็กจังเลยนะ
A few jobs here and there.
I can tell you impressed him. That isn't easy.
เฮ้ย
I'm good at what I do, and I don't ask the wrong questions.
โอ้โหโคตร Jedi อันนี้ ฟุกล้วนๆโอ้จับโหนเหรอว้าวนี่เราต้องไปไหนนะลืมฮึบสวยว่าแต่เรามาตรงนี้ทำไมนะอืมเกือบตกเหวอีกแล้วเอ๊ะทำไมรู้สึกยิ่งมายิ่งผิดทางวะงงลงครับอ๋อผักปะวะไม่ใช่ดึงปีนนี่เหรอก็ไม่ปีนปีนเหรอไม่ปีนไหนวะลงนี้ก็คือที่เดิมเลยเล่นเองหลงเองนักเลงพอเอานี่อ่ะว้าใครจะไปหาเจอโอ้ชุดโอ้อืมบอสเหรอ
Been looking forward to this, Tin
โอ้โหเอ้าไม่เราตีแรงจังจิ้มอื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 ม
That guy really didn't like you.
แข็งแข็งแปลกๆสแกนอันหลังเอ้ยสแกนอันหลังบีดี
Find something, buddy?
เจออะไรหรือ
What's he got?
อะไรใหญ่อะ
Ascension cable.
Ascension Cable คืออะไรอะ
Workers using for construction now.
เหมือนพวกที่คนก่อสร้างเขาใช้กัน
Can you repair it?
ซ่อมได้หรือ
Uh,
Cable's a bit frayed.
เหมือนสายมันจะเปื่อยๆหน่อย
Not in bad shape.
แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาด นั้น
Should be a quick patch job.
น่าจะซ่อมได้แวบๆ
Grappling hook เฮ้ยเชื่ออัน นี้นี่เอง
Ascension cable's holding.
Feeling you're gonna need it.
โหเท่จัง เอ อ
You can use that terminal to rotate the billboard.
นี่แหละที่ผมตามหาโดดจริงสินะ ไปเลยเด้อฮึบฮึบ เออ เอออืมสุดยอดพอชินแล้วคุณสไปดี้สไปดี้ Jedi เฮ้ยทำไมมีสอง
Cal,
คนอ๋อ
good to see you. Kid,
สรุปเรา จ้างมานะนี่นะ
Gab sliced the yacht.
ผมนึกว่า จ้างมาแค่คนเดียว
Senator can't call for help, but he's locked in pretty tight.
จ้างมาทั้งทีมเลยได้ป่ะ ปาติสตา
I just bet the twins that the senator had you in there stuffed and mounted.
ฉันเพิ่งพนันกับไอ้สอง แสบนี้ว่า Senator ได้ตัวนายแล้วก็ยัดนายลงโลงไปแล้ว
Hey, I want a cut of that.
อย่าลืมส่วนแบ่งด้วยเด้อ
Hey, Cap,
คืองี้ นะข่าวถ้านายตาย
you die, I get the Mantis, right?
ฉัน เอาแมนทิสไปนะ
Sorry, Gabs, not mine to give.
<laughs> อัน นี้ฉันตัดสินใจบ่ได้เด้อ คืออะไรยานเหรอ
Hmm.
So what's the plan?
แล้วแผนว่าไง
That yacht's a Sayonara Ram City.
นี่ไงยอชต์ของ เซนาเบเบ
The senator has military intel on his personal terminal here.
ไอข้อมูลทางการ ทหารของไอ Senator ต้องอยู่ในห้องพักส่วนตัว
Could give us a fighting chance against the Empire.
แน่ๆเลย ข้อมูลนี้น่าจะทำให้สู้กับ Empire ได้สูสีนะ
Problem is,
ปัญหาคือ
Captain secured blast doors.
ประตูถูกป้องกันโดย blast door ขนาดไอสองหนุ่ม
Even the twins can't pry those bad boys open.
นี้ยังงัดเข้าไปไม่ได้เลยนะ
How are we getting in?
เอ้าแล้วเราจะเข้าไปยังไงอะ
You fellas got the yacht down, Jetpack.
พวกนายแค่คิดว่าจะหยุดยานมันยังไง ก็พอ
Then I'll work my slicer magic.
เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเองหมายถึงจะแฮกเข้าไปเหรอ
With my lovely assistant.
โอ้ บี ดีก็ช่วยแฮกด้วย อืม สวย
I'll grab our transport.
เดี๋ยวฉันจะกลับมารับนะ
Back before you know it.
มาถึงก่อนที่จะรู้ตัวซะอีกเฮ้ย ตายอย่างเงี้ย
Let's do this.
มา ไปจัดการกันเลย อืม ปักธงตายชัดๆ
ผักตึมอ้าวผักตึมอ้าว เฮ้ย ยิ่งกว่าแรงผมอีกเหรอ เกินเฮ้ย
Thanks, twins.
อึ๊บเออโอเค
I'm on, Gabs.
ไปไงยังไงอ่ะอืม อ๋อนี่ไงเหลืองๆ ไปตามเหลืองๆ เฮ้ย ภาคนี้เราใช้เรือนี้ในการไปตาไปดาวอื่นแน่เลยนี่ ไหนเรา ไหน
Maybe.
I knew we had unfinished business.
บอกแล้วยังจัดการธุระไม่จบยังไง ล่ะเฮ้ยบูธแม่งเอาจริง
Give us your terminal passcode. Possible. They'll execute me.
บ้านะอย่างนี้แย่แน่ พวกมันฆ่าฉันแน่
You will give me access to your terminal.
นี่ไง ให้ access ฉันซะ
Can't.
ไม่ได้ เอาต้องเลือกด้วยเหรอ trust trust ดีไหม trust trust แล้วกัน
You can trust us. We're all friends here.
เชื่อเราได้นะ พวกเราเป็นเพื่อนกันทั้งนั้น
Unlock it.
ปลดล็อกให้หน่อย
We're all friends here.
อ่า เป็นเพื่อน กัน
I can trust you.
โอเค เชื่อใจได้โอ้
I will unlock the terminal.
ง่ายจังเลยนะ ไป โดนมอมเมาแล้วก็ไปเปิดประตูซะ อ่า ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ประตู Access Terminal นั่นแหละ นี่ Access เข้าไปแล้ว
If he moves,
ถ้ามันขยับ
blast him.
Oh, my pleasure.
ยิงแม่ม ด้วยความยินดีเลยล่ะ
All right, B D.
เอาละบีดี
Let's see what we got.
มาดูว่าจัดการอะไรได้บ้าง ปีปีปีปูปูปีปี ปุ๊บปุ๊บโอ้โห ไอ้แดงๆนี่คือศัตรูเหรอ คือพวกทหารเหรอ
They're everywhere.
พวกมันเต็มไปหมดเลยอะ เออจริง
Not the breakthrough we were hoping for.
ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มกับค่าเสี่ยงที่เรามาใช่ไหม
Years of fighting.
ขนาดต่อสู้มาเป็นปี
Nothing we've done has slowed them down.
ไม่ทำให้มัน ช้าลงสักนิดเลยเหรอ
What did you expect?
แล้วหวังว่าอะไรล่ะ
You lost.
แกแพ้อยู่แล้ว
The Republic is dead.
พวกรีพับบิกก็ต้องตาย
It was killed by politicians just like you.
พวกเขา ถูกฆ่าโดยพวกนักการเมืองแบบนาย ยังไงล่ะ
Do you think I wanted Utapau to join the Empire?
คิดว่าฉันอยาก จะให้อุตภเปาเข้าร่วมกับเอ็มไพร์มาก
The compromises I made created a future for my people.
ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อ อนาคตของ ชาวอุตภ เปา เว้ย
I've been to Utapau, Senator.
ผมน่ะเคยอยู่อุตภเปามา ก่อน Senator ทุกคนรังเกียจชื่อนายเป็นบ้าเลยวะ
They spit your name out like a curse. At least they are alive.
อย่างน้อยพวกนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่นะ
Why fight when you can't win?
ทำไมถึงจะต้อง สู้ล่ะในศึกที่ไม่ชนะน่ะ การยอม
Surrender tastes bitter at first, Cal,
แพ้ ช่วงแรกอาจจะ รู้สึกไม่ดีคาว
but sweetens with time.
แต่สุดท้ายแล้วมันดีมากๆเลยนะ
Free me,
ปล่อยฉันสิ
and we'll cut a deal.
ฉันจะไปจัดการให้
อุ้ย จะฟรีกับอะไรอย่างงี้ อย่านะ
No, Senator.
Jedi เด้อ อย่านะ
Someday when your children see this,
วันหนึ่ง ที่ลูกหลานจะ เห็นสิ่งนี้
they'll know the Jedi never stopped fighting for them.
เขาจะ รู้ว่า Jedi ไม่ยอมหยุดต่อสู้
How disappointingly naive.
จะมาโลกสวยอะไรตอนนี้
Hey,
นี่
the twins are getting that ravenous look.
เหมือนไอ้สอง หนุ่มนั้นมันจะหิว
Let's wrap it up before we have another Kurita incident on our hands, yeah?
มากๆเลยเนี่ย เรารีบๆ หน่อยได้ไหมก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What about him?
แล้วเอาไงไงเนี่ย
He's coming with us.
เขาไปกับเรา ด้วยโอ้
Okay, let's take their food to go.
จริงดิ ให้หยิบอาหารพวกนั้นไปด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ มันหิวจริงๆเหรอนะ จะแดกเรือไหมเนี่ย
เปิด
I've changed my mind.
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
We should always target the Empire.
เราควรจะ target ไปที่พวก Empire ให้หมดเลยเนาะ
Yeah,
ใช่ละ
feels good to make a difference.
ดีจังเลยนะได้ช่วยโลก เนี่ย
No, they're loaded.
ไม่ พวก แม่งอะรวยไง
Filthy rich. Make the Hutts look clean by comparison.
ทำซะ ฮัทดูจนไปเลย จับป้าเดอะฮัทอะนะ
I bet this senator has more credits left.
ฉันว่า Senator น่าจะเก็บ เงินไว้โอ้ อะไรวะเนี่ย